มาดูอุปกรณ์การ live stream กันนะครับ ที่ช่วงนี้เล่น ARK เนี่ย ทำไมถึงเล่น ARK กัน 3 คนนะครับ มีอะไรบ้าง นะครับหนึ่ง คือคอมพิวเตอร์ ข้างล่างนี้นะครับ สังเกตได้ว่าไม่ใช่เครื่องขาวนะครับเพราะเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น เครื่องของผมข้างล่างนะครับ แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่คืออุปกรณ์การ live stream ทั้งหมดนะครับ โอ้ยโอ้ยเตะโอ้ยโอ้ยมึน หมุนตัวทำไมวะ ก็ ตอนนี้เนี่ย ข้างนอกเนี่ยมีพายุมานะครับ สบาย แล้วก็เรื่องสำคัญคือตอนนี้ผมกำลังหาทีม Mini World Block Art อยู่นะครับ ขอเป็นเพื่อนที่สะดวกเล่นด้วยกันนะครับ ผม ถ้าจะ live stream เป็นทางการเนี่ยจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่านะครับ แต่ว่าใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับ ผมยังหาทีมเล่นด้วยกันอยู่ประจำนะครับ เป็นทีมเล่นประจำนะครับ ก็มาแค่นี้แหละ ใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน ใช่ไหมพี่นัท เราจะไปกินข้าวกัน
ไปไหน
เราจะไปกินข้าวกัน
What?
<laughs>